ส่องเห็นดีใจ บอกฮักแต่น้อง สาวปากช่องรับรองอีหลี คนลำน้ำชีรอต้อนรับเจ้าเป็นสะใภ้ เพียงสาวปากช่อง นวลน้องสงสารบ่าวบ้านไกล สิควงผู้ดีหวานใจ เที่ยวงานบั้งไฟยโสธร รอต้อนรับเจ้าเป็นสะใภ้ เพียงสาวปากช่อง นวลน้องสงสารบ่าวบ้านไกล สิควงผู้ดีหวานใจ เที่ยวงานบั้งไฟยโสธร บ่เคยมีไผสิมาต้องใจนอกจากบังออน สาวปากช่องบ่าวยโสธร ควงคู่เคียงหมอน
80 25
80
รับทราบเด้อพี่น้องเด้อ 80 25
380 ถึง 425 วินาทีนะครับผม ทีมงานของดิวเทวดานะครับผม นี่คือเลขกำกับนะครับ ถือว่าเป็นเลขกำกับมหาโหดอีกหนึ่งค่ายนะครับ สำหรับทีมงานของดิวเทวดานะครับ
เอาตรงไหน
ตอนนี้กำลังบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานนะครับผม
กับพี่น้องเป็นแดนะครับตอนนี้ทางช่าง เสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตรงใกล้ๆได้หลาย คุณทำได้ คุณทำได้ไหมดิวเทวดา ขอให้พี่น้องจงโชคดี3 2 1ไป
ไปละท่านเลย ตึงตึงแล้ว ขึ้นไปรับดาบนะครับพี่น้อง ปัจจัยเยอะนะ โอ้ยบอกไปมันหาไม่ได้แล้วเงินหลายครับ
ครับผม
ของดี ของหาง
กับทางทีมงานของดิวเทวดา นะทางน้องผู้ให้การสนับสนุนนะครับถือว่าเยี่ยมยอด กับขอโทษขออภัย พี่น้อง นะ ไปบอสวย
องศาบ่สูงนะครับ
ครับลำดาบรุนแรงนะครับ
ที่มาของดิวเทวดานะครับผม
แต่กระเหยียบหัวหางมีเบาครับแต่บ่สูงเด้อนะครับ
ครับ
เลขเกือบนั่นคือ380นะครับ เลขสูงแห้งนะครับสำหรับทีมงานของดิวเทวดานะครับ
ในฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวครับ
เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับ
งวกกลับขึ้นมาหาเท
มาแล้วครับผม มวยอีกหนึ่งค่ายนะครับทีมงานของเทพสมพรนะครับ เจ้าของสถิติ515วินะครับผมสนามที่ผ่านมานะครับ
ครับทีมงานเทพสมพร ปัจจัยช่าง คุยเลยก็ได้แล้วท่านเด้อเพื่อความรวดเร็วนะครับมันจะบริเสียเวลากับบังไฟเขาขึ้นฐาน คุยกันในตอนนี้ มันยัง อยู่ในฐานมันยังบ่โดนนั่น
ทางรถเครื่องเสียง
ตอนนี้มัดหางมัดล็อกข้อล็อกต่อเรียบร้อยนะครับยังสอดต่อนะครับ ตอนนี้ก็ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ล็อกข้อคันสนอเรียบร้อยนะครับนี่ เหลือกับออกนะครับผมสำหรับทีมงานของเทียบสมพรนะครับ375ถึง410วินะครับ
แม่200,000 กับ3,000ครับ โอเค
ไปกับ400,000 บาทนะครับ เหลือกับคือ375ถึง410คะแนนนะครับ จะทำได้หรือไม่นะครับมือนี้นะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังแย่ต่อนะครับ ตอนนี้อากาศดีเหลือเกินนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ขอให้โชคให้หมานนะครับ สำหรับทีมงานของเทพสมพรนะครับ เป็นมัดเด็ดมัดใหญ่อีกหนึ่งบั้งนะครับ ของมื้อนี้นะครับ มันหมานครับ มันหมาน มันหมาน
นะ ต่างกะฝากความหวังไว้กับเทพสมพร กับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ดีหลาย ขอให้ทีมงานเทพสมพร จงโชคดีโชคหมาน 3 2 1 ไป
อ้าว ไปอีกแล้ว ตึง ตึงแล้ว
นะ เบิดออดหลอด
ว้าย
เบิดค่าโค้งแม่เอ้ย กับเป็นไว้ปุจวดเลยนะครับ ปุจวด กับทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ ของทีมงานเทพสมพร
ครับ ประเภทลำโตกำลังเห็นบั้งแรกนี่ละนะครับ ปีนี้
ปุดตีลังกาเหลื่อมผ้าพาด หารอบนอก
ตัวใหญ่นะครับ ปัจจัยเยอะครับ ปัจจัยเยอะ
ลงก็ถือว่าน้ำหนักปานกลางนะครับ แต่เป็นบั้งไฟลำดาบนะครับ ลำโตไปบ่สุดนะครับ
ถอดบ่หมุนนะครับ
ตามเวลากันต่อนะครับ
เป็นบั้งไฟถอดบ่หมุนนะครับ เดี๋ยวรอฟังวาระสุดท้ายจากกรรมการเลยครับ 275 คะแนนครับผม ทีมงานของเทพสมพรนะครับผม 275 นะครับ
เชิญครับด้านใน
ส.ราชวงศ์ครับ บนฐาน
ให้อุ่นใจเด้อแฟนเด้อ เอ้ย แฟนแฟนเด้อ
ปานใดปรารถนาไว้ใส่เกียรติเต็มที่ มาตอนนี้ฝีมือลือซา แฟนถามหานำมาทุกไปไกลไกลซอยหนุน ตั้งแต่พุ่นแฟนเก่ากำลังใจหาไปไหนไปได้ทุกทาง มือนี้ตั้งเตรียมท่ามาดี ของมีบัตรเด็ดเปลี่ยนมาที่ดี ฝีมือนั้นบ่จบการขึ้นตรง ส.ราชวงศ์น้ำเดิม คือค่ายหมายมั่นกันมา ราคาหน้าตามถึงต่ำ นั่นละทำให้เป็นตัวแปร รอท่าจะหน่อย ไม่นานก็ปล่อยขึ้นสู่เมฆา ราคาหน้าตามก็ได้ พอใจกันแล้วหรือบ่ไป แน่นอนจะเป็นผู้หญิง
นั่นคือเลขกำกับของ ส.ราชวงศ์
60 10 คะแนนครับ
ครับสำหรับงาน
360 ถึง 410 วินะครับ
อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ที่แกแดจะไปร่วมวันที่ 10 บ้านกุดกุง ตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว 11 12 งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องบ้านสร้างแป้นนะครับ กลับมาอีกรอบหนึ่งบ้านสร้างแป้นก็คือวันที่ 19 นะครับ นะ ทางพ่อกำนันติวานนท์นะครับ เลือกวันที่ 19
โหล โหล สอง สาม ครับ ในช่วงที่รอการผูกล็อกหางของทางทีมงาน ส.ราชวงศ์นะครับ ขออนุญาตข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟในวันที่ 26 เมษายนนะครับ 26 เมษา งานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องบ้านโพนแพง แอดเทวดา ส.ราชวงศ์ เทพสมพร ส.พรพิมล ส.แท็กเตอร์ หนุ่ม กทม. ไพสีทอง นครลิ้นฟ้า วังสันติสุข ทองภักดี ทิวากรมาบักจ้อน เหลืองหางขาว เทพจักรพรรดิ ฟิวเจริญ บ้านโพนแพง ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ บ้านพ่อใหญ่แดไปโบกมือบายบายปีกายนี่ ว่ามันอิ่มนี่ บ้านเดียวกันบ่นี่
แม่น
ครับผม
มองหันละ
ครับผม
ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่หน้าวัด ครับ ขออนุญาตท่าน ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตเด้อลิลลี่เด้อ ลิลลี่ได้ผัวใหม่จากดูไบ พ่อใหญ่แดไปแล้วนะ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ดีได้หลาย ล้างตาให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะจอย ขอให้เงินจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไปลูกดันไปดันไปลูกดันไปดันไปดันไป ไป ดันไปลูกดันไป เออ
นั่น
ไปได้นะครับ ทิศทางดี
เหล่าเขาจังเป็กไงได้จอยเนอะ เอาเป๊กเดียว เอาเป๊กละ10 บาทเลย โย
ลากไปก่อน
เป็น
ลากไปก่อน
บ่เป็นเบียนสมพอเด้อให้บอกให้บังไฟเบียน
ลากไป
35อยู่ในระหว่างการ ขับพอดีพอดีนะครับ
45
ก็ไปลองรุ่นกันไปเรื่อยๆเด้อท่านเด้อเพราะว่าบังไฟเลื่อยพอประมาณนะครับเลื่อยลงมาพอประมาณ ปีกตาดหาง บังไฟ แค่5 วิก็เคยมาแล้วชนะ5 วิกะหลายมาแล้ว ให้ความสนใจกับหางบังไฟนั้นแต่ละจุดแต่ละมองว่าอยู่จุดไหน ทางทีมงานประชาสัมพันธ์แจ้งบอกให้ความสนใจด้วยเชิญฟังนั้น
ระบบการเผาไหม้นะครับ จากหนาเริ่มเบาบางแล้ว
เดี๋ยวรอรุ่นเวลาสุดท้ายจากกรรมการนะครับ
ใส่หัวเป็นประเดินตะเกียบเบาๆนะครับ
ตอนนี้บั้งไฟเบียดมากๆนะครับผม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
บั้งไฟเบียดแห้งนะครับ
80 90 400เบิ่งให้ดี
รุ่นนะครับรุ่นก็ทุกวินะครับ
ครับเบิ่งนะครับเบิ่งไปท่าน30ผ่าน
30ผ่านไปนะครับ รุ่นสิเปิดหมวกนะครับเปิดหมวกได้บ่นะครับ
45ผ่าน
45 แล้วนะครับ
ให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจกับเลขท่าน
รุ่นมากๆนะครับ รุ่นกับอาจารย์สร้างเพิ่นนะครับ
ดูกันนะ เวลาในขณะนี้70ผ่านโอนถ่ายข้างนอกครับ
370ผ่านไปครับตอนนี้
ครับเบาได้แต่มันบ่สูงคือบอกนะครับยังทำเวลานะครับตามลงมา
เจ้าทุกแผลนะครับ
เพราะ 80
380คะแนนครับผม
380
กับได้สมีเด้อท่านเด้อ
380 คะแนนครับผม
กับทุก ทุกหม่องนะครับ
บ่แพ้นะครับแล้วก็บ่ชนะ
ทุกหม่องทางแผนกแจ้งให้ทราบ